สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้จะยกสูงที่ FORD นะ ออกแล้ว เอาตัวกล่องโหลดออกนะคะเพื่อนยกสูง ทำแบบเดิมเดิม ข้างหน้าเปลี่ยนไอ้นี่ไปแล้ว คอชั่นบาร์นะเพื่อนเพราะยิงแล้วมันขาด เพราะเขาใส่ยางใหญ่นะเพื่อน ใส่ยางใหญ่เป็น2 4 5 7 10 16มันใส่แล้วมันติดซุ้มล้อนะเพื่อนเลยต้องเอาตัวโหลดออกแล้วก็ยกขึ้น ข้างหน้าก็ยกขึ้น เห็นไหม จะมีตัวที่ต้องเปลี่ยนคือตัวนี้นะเพื่อนลูกยางตัวนี้ เขาเรียกลูกยางรองปลายแหนบนี่นะคะเพื่อนสำคัญนะถ้าหมดแล้วแหนบมันจะกินกันทำให้แหนบหักนะคะเพื่อน ต้องระวังนิดนึง โดยเฉพาะพวกตระกูลดีแม็กกับ TFR ถ้าลูกยางหมด ก็ต้องให้รีบเปลี่ยนนะคะเพื่อนเพราะมันจะกิน แหนบ